พี่น้องก็จะได้มีคัวามสุขนะครับ
คร บ ย้ายกินข้าว
สุขกายสุขใจนะครับเริ่มจากการทำบุญนะครับ
ข้าว ขอให้ปีนี้เฮงๆปังๆเหมือนหนี้เหมือนสิน
ทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์ของพี่น้องนะครับ
สุขภาพแข็งแรงคือกันครับ ครับ
เรียนเชิญพี่น้องทาง บ้านเหนือบ้านสิงห์ไทยนะครับ
อ่า
โต๊ะนะครับโต๊ะ
ครับ
สำหรับกินข้าวโต๊ะสำหรับที่สิรับประทานอาหารนะครับอยู่ทางด้าน
สุขภาพแข็งแรงย้าย ครับ โอ้ย ครับ ซองตรงนั้น
นะครับมีโต๊ะว่างอยู่นะครับโต๊ะว่างอยู่พี่น้องโต๊ะไหนว่างกับเขานั่งเลยนะครับเขานั่งเลยเพราะว่า
สบายดีทุกคนเนาะครับ
มีพี่น้อง
เห็นแต่ในโทรศัพท์สบายดีเนาะยาย
ต้อนรับอยู่นะครับโต๊ะไหนว่าง พี่น้องทาง
สบายดี
บ้านดอนคอยพี่น้องทางบ้านสิงห์ไทยนะคัรับ
ครับ คร บ
กับเรื่องกันนะครับท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
มี
มาหมู่หวานครับ
ศาสตร์มีหมอนนะครับมารวมสมทบ
กินข้าวไหมครับ
กฐินมารวมสมทบ
อ่า <laughs> ได้นอนไป
กองบวชนะครับ เป็นการ
คุณป้าได้นอนไป
สร้างบุญสร้างกุศลให้กับเจ้า
เพี้ยนคุณแม่สังวานแขนมากเด้อพี่น้อง ในช่วงนี้ กระพร้อมกันนั่นอีก มีการบวช ลูกปู่โพภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะ อุปสมบท เจ้านาค ธีรภัทร ภูมิทัศน์ เป็นลูกชาย
เรามานั่ง
ของของพ่อหนุการ ของแม่พันธศรี เออนั่นผู้
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
ผู้ให้กำเนิดนี่ละเรียกป้ายอยู่ทางที่เด้อพี่น้อง
อ่านั่งเลย นีน่านั่งเลย
อ่า
เอาให้มัน
นุ่นไอ้คาริสา
ครบโต๊ะสักวันนะครับครบทุกโต๊ะ ทุกท่านะครับให้มันทั่วถึงกันนะครับซอยกัน
อ๋อ
นะครับซอยกันเสิร์ฟ
โอเค
โต๊ะใดว่างพี่น้องกับเขานั่งเลยเด้อนะครับพี่น้อง มาจาก เมื่อวานสิเป็น บ้านอีเมงนะครับบ้านเล่าดอกไม้ โซนทางหนองสร้างหนองฮี่หนองโตนนะครับ เขานั่ง
ได้บุญนะ
ร่วมรับประทานอาหารน้ำกันนะครับร่วมรับประทานอาหารน้ำกันครับกินข้าวน้ำกัน
ใหญ่
ถามข้าวกันนะครับปีนี้พี่น้องก็คือสิ เขาคือสีงามอยู่นะครับ
ย้ายกินเข้าไป
ที่รถกายทางไหนกับเขาก็สีงาม
ลาบหัวแซ่บ
พี่น้องก็สิยิ้มได้อยู่ เป็นราคาดีๆพี่น้องก็คือสิ
ๆมาเอาบุญเนี่ย
ยิ้มได้หลายเติบนะครับ
แอล
ปีนี้เขางามน้ำหลายปลากระหลายนะครับ
แซ่บๆเด้อครับ
ปีนี้เป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นปีอุดมสมบูรณ์
เข่า
นะครับ
ข้าวเหนียวด้วยนุ่นมีข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว
อากาศก็ดีนะครับพี่น้องก็สิบ่ฮ้อนปานใดนะครับ
อะไรอ่ะ
พี่น้องก็สิบ่ฮ้อนปานใดนะครับมื้อนี้มาแห่กฐินน้ำกันนะครับ
ได้นอนได้นอนไง แก้ว
มาร่วมมาสร้างนะครับ
โต๊ะไหนดี ข้างนอกเหรอ อ่ะพี่ดิวขอเสิร์ฟชุดหนึ่ง นี่ทุกคน
มารับแขกซอยกันนะครับรับแขกซอยกันนะครับตัวใดขาดตัวใดบ่ทันได้เพราะตัวใดเพิ่นนั่งมาก่อนนะเพิ่นเพิ่นนั่งโดนนะครับก็ให้เบิ่งนะครับให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องนับกันให้เบิ่งพี่น้องซอยกันนะครับช่วงนี้ก็สิ หนักแน่นะครับเพราะว่าพี่น้อง มาพร้อมกันนะครับมาพร้อมกันกับ ให้ดูแลนะครับให้ทั่วถึงนะครับ มาแห่กฐินนำกันนะครับ เมื่อนี้นะครับช่วง เวลาประมาณหกโมงแลงนะครับเป็นต้นไปเป็นกสิมี เทศนะครับเทศหนึ่งธรรมาสนะครับ พี่น้องก็มารวมฟังเทศนำกันนะครับช่วงแรงนะครับ ข้างนอกยังว่างเด้อพี่น้องนะครับ มองตัวไหนว่างนะครับไปทางไหนก็ได้ขอให้หลงไปเลยนะครับ ไป ไปเบิ่ง พี่น้อง ทาง
อ่าคุณพ่อ
ด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือก็ว่างอยู่นะครับว่างอยู่หลายโต๊ะนะครับว่างอยู่หลายโต๊ะ
อ่าเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวนี้เหมือน แน่นอนว่าค่ะพ่อ นี่ลาบเลือดพร้อม ครับ ลองมา
พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งซอยกันเด้ออย่าให้เพิ่นนั่งท่าโดน
แบบข้าวเหนียวมา หนูวิ่งไปเอาข้าวเหนียวเหรอ อ่า อ๋อเหลือกี่โต๊ะค่ะสอง
เอ่อ มีการบวช ลูกบวชโทภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอ่ออุปสมบท เจ้านาค ธีรภัทร ภูมิทัศน์ เป็นลูกชาย
เรามานั่ง
ของพ่อหนูการ ของแม่พันศรี เออนั่นผู้
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
ผู้ให้กำเนิดนี่ละเนี่ยป้ายอยู่ทางพี่เด้อพี่น้อง
นี่อ่ะ ข้างหน้า ข้างหน้า นี่ อ่าตามโอเค แก้ว น่าจะได้ หัวหมุนได้นี่เจ้าภาพเนี่ย เอา ไอ้ไข่ทอนน้ำบ่อน ล้างมันอะไร เดี๋ยวไปเสิร์ฟข้าว เดี๋ยวถือกระเป๋า แซ่บๆบ่แม่แซ่บๆเด้อ
กราบอนุญาต
กินหลายๆ
หลวงพ่อพระครู หลวงพ่อเจ้าภาพ พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพ ป้านาอาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในงานมหากฐิน ในภาคครั้งนี้ วันนี้ ข่าวไปธุระ ไปธุระไปพบเตือนขออนุญาตครับ แล้วแล้วธุระงาน ช่วงมหากฐินแล้วก็ปีที่ แล้วแล้วป่านนี้สมาสันอาหารเต้า ถวายมกตาภัตตาหารในช่วงเช้า
ครับปลาไหลกับปลาไข่
กราบอภัยพี่น้องนะครับเป็นอย่างสูงนะครับบางเทื่ออาจจะ
มื้อนี้มากินงานมื้อนี้ไปสองงานพี่น้องงานกฐินอยู่บ้านแล้วก็ไปงานบวชต่อนะครับ
นั่งถ่าโดนนะครับ พี่น้องบ้านหัวหนองนะครับคนหน่อยนะครับคนหน่อยอาจจะ
อันนี้ปลาไหลปลาไข่นะครับทุกคน
เกิดก็ท่านใจพี่น้องแน่นะครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะ เฮงปังดังรวยกันทุกคนนะครับรับบุญรับทรัพย์รับความเฮง
พี่น้องบ้านที่ไทยกับ ช่วงจักน้อยเพิ่นก็สิออกมาซอยนะครับเพิ่นของทางบ้านดอนกอยพี่น้องบ้าน พี่น้องบ้านเหนือนะครับพี่น้องบ้านน้องที่น้องโตนเพิ่นกำลังมานะครับ
นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นหอย จ้า
เบิ่งแขก ซอยกันนะครับต้อนรับพี่น้องซอยกันโตใดขาดโตใด
พ่อหลานเป็นเจ้าภาพกฐินเด
บ่พออีหยังนะครับก็ให้เบิ่งซอยกันนะครับ
ใช่หลานเป็นเจ้าภาพ อีกต้นหนึ่งแต่เลยแบบว่ามา
ทาง
กินต่อไป
พี่น้องผู้เสิร์ฟนะครับพี่น้องบ้านผู้น้องพี่น้องบ้านสิงไข่นะครับ
พอมาจะเศร้าเลยวะ
กับเบิ่งซอยกันนะครับเบิ่งแย่งซอยกันเอาบุญน้ำกันมื้อนี้นะครับมื้อนี้ ช่วงนะครับ เรียนเชิญนะครับช่วง
แล้วว่า
เก้าโมงเช้านะครับ
ครับผมเสีย
ช่วง
เอาเงิน
สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็จะได้
ไปถวายวัดนะครับสองแสนบาทเอาไปสร้างโบสถ์
ถวายภัตตาหารเพลนะครับ
นี่ไป
ขอ นำเรียนแจ้งให้พี่น้องบรรเทาได้รับทราบ
เอาไปถวายถวายวัดวัดบ้านเฮานี่ล่ะ
ในช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
เอาไปบูรณะ สีโบสถ์ครับ ได้ยินป่ะครับ
เข้ากับสิ มีการแห่นะครับแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านแห่นาคนะครับแห่นาคน้ำ
ได้ครับ
นะครับช่วง
ได้
สิบนะครับสิบโมงครึ่งไป
ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในงานมหากฐิน ในภาคครั้งนี้ วันนี้
ที่เหนือของ
ต้อนรับแขกอ่าที่หยอดซอง
บ้านเจ้าภาพนะครับมีโต๊ะว่างอยู่นะครับโต๊ะว่างอยู่พี่น้องโต๊ะไหนว่างกับเขานางเลยนะครับเขานางเลยเพราะว่า
สบายดีทุกคนนะครับ
มีพี่น้อง
เห็นแต่ในโทรศัพท์สบายดีเนาะยาย
ต้อนรับอยู่นะครับโต๊ะไหนว่าง พี่น้องทาง
สบายดี
บ้านดอนกอยพี่น้องทางบ้านสิงไข่นะคัรับ
ครับ คร บ
กับเบื้องกันนะครับทางทิศเหนือนะครับ
โต๊ะข้างหน้า หน้าสุดนู่นนะ ตรงถนน
เอางี้